สบายดีเนาะ มื้อนี้ข้อยก็สิมาถ่าย อั่น การตบพระทราย นี่คือเป็นประเพณีของทางบ้านเนาะ เพิ่นก็สิพากันตบพระทราย นี่ข้อยก็สิมาถ่ายบริเวณรอบรอบให้เบิ่งเนาะ บริเวณรอบรอบนี่คือที่เห็นนี่คืออันนี้เป็นป่าช้าเด้อพี่น้อง ป่าช้าอยู่ทางเทิงเนาะ เออ ตอนนี้วัยรุ่นหนุ่มสาวเพิ่นก็มาช่วยกันขุดทรายขุดหยังเนาะ เพื่อที่สิเอาไปตบพระทรายพี่น้อง ตบพระทรายอันกองใหญ่เลยเนาะ นี่เด็กน้อยเด็กน้อยก็ช่วยกันเนาะ เพราะว่านี่คือการออกแรงรวมความสามัคคีของชาวบ้านเนาะนี่เนาะ ชาวบ้านก็สิมาช่วยกันจับคนละไม้คนละมือเนาะ บ่จักเด็กเล็กเด็กน้อย มาเบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศรอบๆก็สิประมาณนี้เนาะ เด็กน้อยเห็นบ่นี่ เออ เด็กน้อยก็พากันช่วยกันเนาะ ช่วยกันนี่ดินไป ไปเทใส่หั้นแล้วก็ผู้ปั้นพระทรายก็ปั้นเนาะ ตบพระทรายก็ตบเนาะ เออ เอามือลูบๆๆมันเป็นแบบว่า เป็นพระทรายเนาะ อืม อ้าว ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มผังเสา ไอ้เสาหลักกองพระทรายเนาะ อันนี้หม้องนี้เพิ่นสิตบพระทรายทุกปีเนาะพี่น้อง เวลาก็ประมาณเดือนนี้เนาะ เออ ช่วงนี้แหละเพิ่นก็ตบพระทราย ชาวบ้านก็มาช่วยกันเฮ็ดกันจั่งเนาะ
หิวมาลายมาเห็นเลยจะสาบเพื่อนนะบอก
สาบเลยรุ่นนี้
ผู้ตักดินขึ้นมากระตักมาผู้ต้มกระต้มมา ได้บ่ ลองมึง โอ้กับผู้สาวในญาติมือไหวได้เนาะ
เขานักเนาะ
เออ กับผู้สาวญาติมือปับ
เป็นอาการของมัน
อันคนอื่นกับบ่ปั้นนะกับผู้สาวในญาติมือปับปับเลยว่ะ
ใส่แน่ถ้าพี่ไปไปแต่เบื้องเดียวเบื้องเดียวมันยังคุ้ม บอกว่าพ่อเลย อันนี้ชวนนี่อาชวน
คือสิหมดหมู่แล้วเนาะเฮ้ย จังว่างอกว่าสู้เบิด
บ่บอกเด็กน้อยอยู่บึงไง
เด็กน้อยอยู่เบิ่ง
พอยังหาทางไหนนี่ นี่นี่
เคยพอไปผุ่มฮอดพุ่นประจักเนาะ
โอ้ย ตายไปจอมจอมจังสั่น เออน่ะ ไว้มันคนแดดอีได้ เออ เต่าเพื่อแค่
ตอนนี้ก็ถือว่าตบพระใหญ่แล้วเพิ่นก็สิลงมาตบพระชายน้อยเอาบาดนี้ อืม นี่คือบรรยากาศ ผู้ปั้นเต่าก็มีเนาะปะ
แม่มันแดดค่ะ
นี่นี่ต่อกันนี่
คิดว่าปลาหมึกบ่
โอ้ยมื้อนี้เรากูสิได้หยิก จัวใส่มื้อนี้แหละเช็ดกระคักมื้อนี้
อ่าบอกอีเต้
ต้มแหละ มันกำมาแล้วนะมันสิมาลอยไปเด้
ร้อยไฟไฟเห็ดอยู่นั่นแล้วก็จุ
นี่ได้นะ จะไปแล้วติ
เด้อนั่งอ่ะ
กล้องเฮ้อกล้องบ่ โอ้ยพี่ก็เป็นเอาก็เดียวว่ามายืนยิ้มให้กำลังใจ จักว่าถือกล้อง บอกก่อนนะว่าเฮ้ยตีไม่แง่ใช่เช็ดได้ใด
ใช้ทีมงานเจ้าไปใช่ไหม
จังหวะโทรกันนะว่าไปแล้วบอก
เนี่ย ยามเมาเมานำกันเลย
เออว่าไปว่ากูมามันมาไปไปไปหมด โอ้กูปลามีบ่ มันมันเบิดละเมินเลย
ไม่ใช่ว่าตบภาษาใหญ่ ตบแล้วเหรอภาษาใหญ่ ไม่ยั้งเธอเลยนะฮะ มาคือเรากูบอกขึ้นมาอีมือซะบ่
ออกทหารแล้วจะมาแปะตัวนี้
ปั้นเต่าแล้วนะ
อะไรหิวซอยจัวได้ไหมนี่ตอนนี้นี่
ปั้นเตาหน่อย บางทีมันเป็นประภาก็ได้เด้
ออกเลย ใกล้จัว
เตาเขาคมได้เขบปั้นทางหน้าฮะไปสนใด
งามสับคนละลา
เอาตัวนี้ได้ มาจากลูกแมวมาให้คุยเนี่ย ไปเอายืมก่อน พอแล้ว เจ็บแมวได้ลูก
อ้าวพี่น้องวันนี้สิพาทัวร์ดงพีปราสาท <laughs> ดงพีปราสาทเนาะเป็นจังไดนะมาเบิ่งกันเนาะนี่
เอา ไม่ยังไง
อ่าตัว มาถ่ายนี่แล้วอ่า
โอ้ถ่ายถ่ายซะ ผู้เท้าแสงอยู่ผู้คิดว่าอยู่
โอ้ ย ลงพีภาษาบ้านโพนม่วง ก็สิประมาณนี้เนาะอันนี้กองพรที่ว่า น่าสิยังเผาแล้วใหม่ๆ นี่คือในปราสาทก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็น ศาลาเนาะ เวลาเพิ่น มาปลงศพปลงหยังก็มีหม้องอยู่หม้องเซา หลายปีแล้วบ่ได้เข้ามา อ่าต่อ เพิ่นก็มาตบภาษาหมู่เนาะ หลายปีเนาะบ่ได้ตบเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ หาก็สิมาได้ตบเนาะเอา
อีดอกไม่เอาถ้วยหรือเอายังวะ อันนี้มันเห็ดบ่ได้ มันต้องมันบ่ออกต้องมาจอก
ลูกค้าเทวดาเพิ่นก็ชื่นชมอนุโมทนาแหละมื้อนี้ เออ
นี่คือเพิ่นมา
เอาแล้วละบ่ลงมาเด้อแล้วแล้วก็ลงมาที่
ตบภาษากลางเว้นนี่เนาะแล้วก็เพิ่นก็มาไอ
เออมานั่ง อ้อมกอง้ผาทราย
จุดธูปจุดเทียนกลางคืนเนาะ
เออลงมา ลงมาเบิดแล้วก็นั่งลงหมดทุกคนเด้อนั่งลงเพื่อเป็นการ เอ่อแสดงความเคารพเอ่อ หลังจาก บูชาบูชาแล้วลงมาพากันนั่งหมดทุกคนเด้อ เออเฮาเฮ็ดขึ้นด้วยจิตด้วยใจแล้วเฮาก็ต้องเคารพได้
บรรยากาศช่วงกลางคืนที่ประมาณนี้เนาะ
อิพะทายบัดนี้อิมัสมิง ฐานี อิมานิ วาลุกะพุทธาเตติยัง วัปปติตัง ปัจจขามิ สาธุ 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 อนุโมทามิสาธุ อ่ามันเด้อไปเด้อ บวชพระชายคิดพระชายไปพระชายก็แล้วแล้วคิดพระชายก็แล้วแล้ว อ่าหมดแล้วบัดนี้ อ่าบัดนี้กลับเด้อพี่เด้อญาติพี่น้องเด้อเออกลับเข้าสู่วัดพุ่นละ เออทางวัดทางวาอีกบัดนี้ เออย่างเด้อพี่เด้อย่างไปบัดนี้ อ่ะขึ้น นะบัดนี้เอ่อ เอ่อเด้อพี่น้องพี่น้องเด้อเด้อเอ่อเข้าวัดเข้าวาเด้อเด้อ เอ่อไปพระราชสู่ทาง บูชาอยู่พอดีกันจะมาแล้วแล้ว
หลังจากนี้ก็สิแห่เข้าไปในวัดเนาะพี่น้องแล้วก็ไปเวียนเทียนอยู่ในวัดอีกประมาณสามรอบเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ คนก็เริ่มแห่เข้าไปในวัดเนาะ
เออ อาบานีแล้วก็เปล่าตายเมื่อเลยเด้อบัดนี้เด้อ แม่เมื่อเด้อบัดนี้เด้อ เออ แม่เมื่อสู่วัดแท้ อืม เออ อาบานีก็มาฮอดวัดแล้วเด้อ เออ ฮอดวัด เมื่อสามฮอดออกตามคืน เออแห่เข้า สลาลงธรรม สามหอบเด้อไม่ออก เออ เมื่อสามหอบออกตามคืนเด้อไม่เอาเด้อ
บาดนี้จากนั้นมาเฮาก็สิมาว่าเวียนเทียนรอบวัดรอบหอแจกเนาะประมาณสามรอบเนาะพี่น้องเออ
เออ
นี่คือบรรยากาศกลางคืนเนาะคนกา วัยรุ่นหนุ่มสาวเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ห้างไม่มาก็สิเต็มอยู่นี่เลยเนาะ แค่ว่าเวียนเทียนเนี่ยแค่เป็นบุญบ้านนักสิซ้ำได้เนาะพี่น้องเออ อันนี้คือเวียนเทียนเนาะยังสับนี่เนาะ วัยรุ่นหนุ่มสาวสาวโพนม่วงเฮาเนาะ ก็สิประมาณนี้ อ๋อต่อคนหลังเข้ามาเต็มวัดเต็มวาเลยพี่น้อง นี่คือบรรยากาศรอบๆงาน
คุณพระพุทธเจ้า พระเป็นที่พึ่งของเฮา พระโหธัมโม คุณพระธรรมเจ้า พระเป็นที่พึ่งของเฮา พระโหสังโฆ คุณพระสังฆเจ้า พระเป็นที่พึ่งของเฮา โอ้เยอะ โอ้ ซาเยอะ ซา อาโหพุทโธ
โอ้ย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 ลูกติดเลย
คุณพระพุทธเจ้า พระเป็นที่พึ่งของ
อย่าพาจิว่าเฮ้ย
อาโหธัมโม
มาถ่ายรูปมึงแน่
คุณพระธรรมเจ้า พระเป็นที่พึ่งของเฮา
สาวงามประจำพนหมวกเนาะ อันนี้สาวข้างอันนี้สาวข้างบ้านเนาะนี่เนาะ
พระเป็นที่พึ่งของ
ป้าห้าเกือกกี่ต้ม
โอ้เยอะ โอ้ ซาเยอะ ซา โอ้พุทโธ คุณพระพุทธเจ้า พระเป็นที่พึ่งของ อาโหธัมโม คุณพระธรรมเจ้า โอ้
โอ้มีแต่ถ่ายไว้เอาลงเพจ
ยูทูบ ยูทูบ
บ้านเราเวียนนะ
<laughs>
โอ้ ซาเย ซา โอ้พุทโธ คุณพระพุทธเจ้า พระเป็นที่พึ่งของเฮา อาโหธัมโม คุณพระธรรมเจ้า
อันนี้ก็น่าสิ
พระเป็นที่พึ่งของเฮา อาโหสังโฆ คุณพระสังฆเจ้า
อาจารย์น้อยเนาะเป็นครูบาประจำวัดเนาะหรือว่าเจ้าอาวาสประจำวัดบ้านโพนม่วงเนาะพี่น้อง
เฮา โอ้ โอ้ ซาเย ซา อาโหพุทโธ คุณพระพุทธเจ้า
คือแตกแถวแล้วเฮ้ย แตกแถวด้วยนะ คือแตกแถวแล้วมาแต่นี่ฮะ อ่าสาวงามประจำพลม่วงเนาะ นี่คือสิมของวัดว่าพลม่วงครับพี่น้อง ตั้งแต่ข้าน้อยเกิดมากะ ผู้ข้าเกิดมาน่ะก็จะเห็นซิมมันนี่เนาะ ว่าไงคือ หลายปีแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือสิครบสามรอบแล้วเนาะ ครบสามรอบแล้วคือเพิ่นก็สิ สวดจักเล็กจักน้อยเนาะ ถือว่าเป็นอันจบพิธี
ผล มันฮ้อนนั่นเองเนาะ เออแต่ก็บ่เนาะ
บ้านโพนม่วงนะพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นเห็นหอแจกใหม่นี่คือรู้สึกว่าหอแจกนี่ งามอีหลีเนาะเออ
บ่ได้ลงเต้าที่เนาะนางเนาะ
แม่นงามอีหลีหรอ ขาดแต่นี่ละวงอันวงพิณเท่านี้ละนี่อันนี้คือหัวหน้าเครื่องเสียงเลยนี่ได เอออย่าว่าพักเบิ่งท้อหัวหน้าเลยจัดรถนะ เออนิวฮอลแลนด์ก็ยังจัดมาแล้วเนาะ เออ นี่คือรอบวัดก็งามอีหลีเนาะพี่น้องตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดวัดใหม่ยังบ่จังนี้เนาะ
อ่า
เออ
เออ
หอซิมหอแจกกุตงกุฏิเพิ่นก็งามพี่น้อง
แน่ด้วยแห้งศรัทธาแน่
อ๋อทุกคน
ก็มี มาได้
งามเลยนับตั้งแต่เพิ่นก็มีศาลาให้นั่งเนาะพี่น้องคือศาลานี่เนาะ นี่ประตูทางเข้าวัดก็พุ่น
ผมข่าวว่า
ใหญ่อลังการเนาะ
เออผมเรียนเรียน เออผมตกของใจเรื่องเรื่องมา ตั้งจิตตั้งใจมาเนาะ เออ ก็ถือว่า มากหน้าหลายตาสมควร
ผู้สาวบ้านโพนม่วงก็หลายเนาะเป็นผู้สาวขึ้นใหม่เนาะ
เออปีนี้ เออใต้โลกใต้ใต้เออบูชา
นี่ผู้บ่าวก็หลาย
พระใต้ใดก็ใต้ เออ ไม่กับสมสนุกคนมักกีตาร์
<laughs>
เออสมสนุกด้วยกัน เออเอาถ่ายลง เฟซบุ๊ก ถ่ายลง YouTube เออเขาจะได้เบิ่งได้ชมยอดวิวหลายๆ เออสมสนุกคนหมักไม้ เออ ลูกเคยกก
บ่เคยกุก
กับบ่าวสมสนุกคนหมักกีตาร์
อืม
ที่สมสนุกนี่มักสนุกสนานเนาะเออสมสื่อไว้เออมักมวนมักตื่นมักสนุกสนานเออสมว่าสื่อสมสนุกเลย เออมันเกิดมาเพื่อความม่วนความตื่น เออเป็นสื่อสมสนุกเนาะ
อ่านี่คือต้นฝนตกผาทรายฮอบอันต้นโพเนาะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ ก็จะมีมีเต่าเนาะ
ใต้ใต้โลดเออ
อืม
บูชงบูชา แล้วก็
นี่คือประเพณีของบ้านโพนม่วงเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะต้นผาทรงผาทราย
ใต้ภาพ น้ำภาพพ่อภาพแม่น้ำทั้งภาพปู่ภาพจากใต้
ยามบุญคนก็
เออใต้แล้วก็มา
สิลงมาเที่ยวหลายเนาะพี่น้องเนาะ
เข้าพิธีมานั่ง
ลงมาเฮ็ด
เอ่อมานั่งเข้าพิธี
อิหยังประเพณีบ้านเฮาก็สิหลาย
หลายที่ว่าที่ว่าแท้ต้องหลาย
ต้นโพเพิ่นก็สิรับประดาด้วยดอกไม้ไอ้ดอกไฟเนาะ
กว่านี้เนาะ เออแป้งพอหลายกว่า
สวย
เดี๋ยวต้องมา ให้ว่าดังๆบอก อืมพร้อมเพรียงกันว่าดังๆโลด อ้าวเออน้ำปอกป้านางอาจจะน้ำของเขากล่าวไว้ เอ่อต้นโพเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาเฮา เอ่อเป็นบอนพระพุทธเจ้า เอ่อเพิ่น อ่าตรัสรู้เนาะก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ยัน สัมพุทธัสสะ เออว่าดังๆสี่เด้ออิมัสสมิง ฐาเน อิมานิ วาลุกัง พุทธเจติยัง ปะภา ติตัง ภูสนัทธายะ ทุติยัมปิ อิมัสสมิง ฐาเน อิมานิ วาลุกัง พุทธเจติยัง ปัปภาสิตัง บูสนัทธายะ ตาติยัมปิ อิมัสมิง ฐานี อิมานิ วาลุกัง พุทธเจติยัง บัพพาสิตัง บูสนัทายะ อ่าว่าวถวายพระการบัตรอิมัสมิง วิหาเล อิทังมา ทามิ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สาธุเอา หยาดน้ำตอนแล้วเลยบัดนี้ สัพพโลกวินิโมโตสัมปสันตาปวาจิโตสัมภเวลมติกันตัวนิพวง โยจาตุวังภวังสัพพิติโยวิวัสสันตุสัมภโลโควินาสัน เตภวันวันตลายโยสุขีติคายโกภวะอภิวาทนาสิลิสเน วุธาปจานิโนจตารโธรรมวัฏันติอัง สุขังภาลังประหยัดน้ำสภาธาตุใต้เนี่ยไฟพอคือเอาไปโลกผม อาตาสิเมปจานอาตาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสวาจา
อ่า
มาแม่จะน้อยมาจะเต็มให้พอลองมา มามามาเดี๋ยวถามมาไว้ใส่ลงไป แล้วคุณต้องยึดเป็นเครื่องมันจะเห็นผ่าทราย
อ้าวขอถามอาจารย์หน่อยเนาะไม่อันนี้คือพิธีหยังเนาะ
ตบภาษา
ตบป่าทรายแล้วก็
เวียนเทียน
เวียนเทียนให้เฮาวัดเนาะ
เออ นั่นแหละ
อันนี้คือประเพณีประจำบ้านโพนม่วงเฮาเนาะ
ก็ สิว่าบ้านของม่วงก็แม่นก็
อืม
ส่วนหลายอัน ชาวพุทธเฮาก็เกือบทั่วประเทศพุ่นละเฮ็ด
โอ้ได้เฮ็ดมันบ่
ตบภาษา เออแต่ตอนนี้ตามบางมื้อ
โอ้ โอ
บางบางวัดก็เพิ่นตบก่อน
้
วัดเฮาเอามื้อนี้
อืม โดย
ตามบางวัดตามความสะดวกแต่ละวัดมาเพิ่นเฮ็ดเพราะว่านั่นก็โกงมือกันว่าง่ายซะ
โดย โดย มื้อนี้ก็ ถือว่าจบสิ้นเนาะ
งานจบสิ้นสำเร็จเดือนก็แม่น
เออ
เอาอันพระขึ้นอื่นผู้ขอเก่าแขนบาสีพระ
ตัว อืม แต่ปีนี้จะได้ก็มีบุญบุญบั้งไฟเนาะปีนี้เนาะ
มีมีมี
เฮาน้ำลังหมู่ยันแต่ฝนหำ
อ๋อ
เออหลัง
เออฝนทำฝนทำแห่งม่วนเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ่ถึกเออน้ำแห้งม่วนแล้วบ้านเฮามันเคยม่วนน้ำฝนอยู่แล้ว
เออ บรรยากาศแห่งม่วนบ้านเฮาเนาะ จะได้เดี๋ยวก็สิมาถ่ายบุญบั้งไฟให้เบิ่งอีกหน่อยพี่น้องเนาะจังได้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เนาะทางช่อง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ก็ตามเนาะ จะได้ก็
สมสนุก
ฝากเอ่อสมสนุกคือกันเนาะอันนี้ก็
สมสนุก
สมสนุกคือกันเนาะ
สบายดีสบายดี
แต่ว่าสมสนุกของเจ้าตัวลาวเนาะสมสนุกของข่อยคือภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ เออก็สิประมาณนี้เนาะนี่คือบรรยากาศบริเวณรอบวัดเนาะ จากไหนผู้อยากได้อยากเบิ่งกะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เนาะสิได้ถ่ายคลิป บัดหน้าก็สิได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะมีคลิปหยังลงครับมาติดตามกันเบิ่งเนาะขอขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ